นี่คือไมค์ shotgun ขนาดเล็ก 7RYMS MinBo Mini มันคือไมค์ shotgun condenser นะฮะที่มีขนาดเล็กมาก ใช้ติดบนหัวกล้อง ขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบา ราคา 800 กว่าบาท ไม่ถึงพัน เสียบใช้งานบนกล้องได้เลย ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ ภายในจะมียางช่วยดูดซับเสียงรบกวน ตัวไมค์เป็นโลหะป้องกันเสียงลมได้ดีขึ้น และเขาก็ให้ตัว Fluffy หรือ Dead Cat มาด้วยนะฮะ ซึ่งมันก็จะเป็น Fluffy ที่กลมๆ หน้าตาประมาณแบบนี้นะฮะ เวลาที่เราติดบนกล้องเนี่ยขนาดจะประมาณนี้ครับ ปึ๊บ นะฮะ อันนี้ผมติดบนกล้อง Sony A7C นะครับ ซึ่ง A7C ก็ติดเลนส์ 20 f 1.8G เป็น solution สำหรับการถ่าย vlog เล็กๆ ที่น่าสนใจ พอเสียบสายเข้าไปมันก็จะประมาณหน้าตาเป็นแบบนี้ เสียบเข้าไป ปุ๊บ เสียบสายไปเราก็จัดสายนิดหน่อย สายก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เล็กๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไป test คุณภาพเสียงกันนะครับ โดยผมจะ test เทียบระหว่างเสียบไมค์ shotgun ตัวเล็กตัวนี้บนหัวกล้องกับไม่เสียบอะไรเลย ใช้ไมค์ของตัว body กล้องไปเลยตรงๆ มาเทียบกันว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน เพราะบางคนบอกว่า เฮ้ยพี่ไมค์ shotgun เล็กขนาดนี้เสียบมือไม่เสียบหรือเปล่า ไปดูกันครับ และนี่คือเสียงของตัวไมค์ 7RYMS ซึ่งที่กล้อง Sony เนี่ยผมได้ปรับ volume เนี่ยกลายเป็น 21 ปกติเวลาที่ผมใช้ไมค์ wireless เนี่ยผมต้องลด volume มันให้เหลืออยู่ที่ประมาณ 10 เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ boost เสียง แต่พอในกรณีที่มันเป็นไมค์อย่างไมค์ shotgun แบบนี้ผมต้องปรับเสียงให้มันกลายเป็น 21 นะครับตาม default ที่มันเป็น 21 หรือ 23 เนี่ยประมาณนี้แหละ แต่ช่างมันนะ เสียงมันจะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับว่าถ้าผมถอดไมค์ shotgun ตัวนี้ออก แล้วเป็นไมค์หัวกล้องเนี่ย มันจะแตกต่างกันประมาณไหน เสียงที่คุณได้ยินตอนนี้เป็นเสียงที่มาจากไมค์หัวกล้องของตัวกล้อง Sony A7S Mark III ล้วนๆนะครับ สิ่งที่ได้ออกเป็นแบบนี้นะ อันนี้คืออยู่ในออฟฟิศ เสียงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาคุณออกไปนอกออฟฟิศ ตอนนี้นะฮะผมออกมาที่หน้าบ้านแล้วนะครับ เสียงจากไมค์ shotgun 7RYMS ตัวนี้นะฮะตัวเล็กเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้อย่างที่คุณได้ยินนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเสียง noise เสียงก่อสร้างเสียงอะไรพวกนี้นะฮะอยู่เนืองๆนะครับ ซึ่งผมก็อยากให้คุณได้ยินว่าถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เสียงมันมีเสียงรบกวนแบบนี้มันให้ผลออกมาเป็นแบบไหนยังไง เดี๋ยวผมจะลองถอดไมค์ shotgun 7RYMS ออกนะแล้วเป็นไมค์หัวกล้อง ตอนนี้ผมถอดไมค์ shotgun 7RYMS ออกเรียบร้อยกลายเป็นเสียงจากไมค์หัวกล้อง เสียงที่คุณได้ยินจะเป็นแบบนี้นะครับ คุณก็ลองเทียบดูระหว่างการเสียบไมค์ shotgun ตัวเล็กแบบนี้เข้าไป กับการใช้ไมค์หัวกล้องมันแตกต่างกันประมาณไหน เสียบกลับเข้าไป แล้วถัดไปเดี๋ยวผมจะให้คุณนิดเนี่ยช่วยถือกล้องให้ผมเป็นแบบถ่ายคอนเทนต์คือผมไม่ถือเป็นถ่าย vlog แล้วให้คุณนิดถือแบบถ่ายคอนเทนต์เลย แล้วมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวผมจะ test ระยะให้คุณด้วย ถ้าสมมุติว่าผมมีคนถ่ายคอนเทนต์ให้ ผมจะอยู่ห่างจากกล้องประมาณแบบนี้ เสียงที่คุณได้ยินมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพราะงั้น การปรับ volume ไปที่ประมาณ 21 นะ ให้เสียงออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ project เสียงเข้าไปตรงๆ พูดเข้าไปตรงๆ กับตัวกล้องแบบนี้ ทีนี้ผมอยากให้คุณนิดลองถอดไมค์ shotgun ออกให้กลายเป็นไมค์หัวกล้องนะฮะ ตอนนี้เป็นไมค์หัวกล้องเรียบร้อย ผมยังพูดความดังแบบเดิม project เสียงแบบเดิม ลักษณะแบบเดิมทุกอย่างนะครับ นะฮะแล้วรถก็มานะครับ รถมีการบีบแตรเพื่อเตือนนะฮะว่ารถกำลังมาแล้วนะ เพราะงั้นหลบซะนะครับ นี่คือเสียงจากไมค์หัวกล้อง ทีนี้ผมจะ test ระยะให้คุณแล้ว เสียบกลับเข้าไปครับ ตอนนี้เป็นไมค์ 7RYMS เดี๋ยวผมจะ test ระยะให้ นี่คือเสียงจากระยะ 1 เมตรนะฮะ ผมพูดด้วยความดังปกติ ระยะ 1 เมตรนะครับ ถัดไป ตอนนี้เป็นเสียงที่อยู่ในระยะ 2 เมตรนะครับ ผมพูดด้วยความดังเท่าเดิมปกติ ไม่ได้เร่งเสียงขึ้นนะครับ และถัดไป นี่เป็นเสียงในระยะ 3 เมตรนะครับ ระยะ 3 เมตร ผมพูดด้วยเสียงความดังปกติ ไม่ได้เร่ง และถัดไปอันนี้คือเสียงในระยะ 4 เมตรนะครับ ผมคิดว่าเกินขอบเขตการทำงานของไมค์ shotgun ตัวนี้แล้ว ในมุมมองของผมเนี่ย ถ้าไมค์ shotgun ตัวนี้จะ work เนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร จริงๆ ไมค์ shotgun อะไรก็ตามทีเนี่ย 1 เมตร คือระยะที่ค่อนข้างจะ work นะครับ เพราะงั้นนี่คือเสียงที่น่าจะ work ที่สุดสำหรับไมค์ shotgun ตัวนี้
คุณภาพเสียงนะครับตามที่คุณได้ยินไปให้ผลออกมาเป็นแบบนั้น ถ้าใครชอบไมค์แบบนี้สามารถมาช้อปปิ้งกันได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือใครสะดวก Shopee Lazada JD Central Line My Shop TikTok search ชื่อร้าน iLoveToGo ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ